ถ่ายให้มันเห็นเป็นขบวนอยู่
อพยพเด็กออกมาทั้งหมดสามสิบคน นะครับเพราะว่าเราเอาตรงนี้ก่อนชีวิตที่อยากที่จะออกมาแต่บางจุดเนี่ยก็คือให้เขาไปดูว่าเด็กยังปลอดภัยไหมว่ามีกระแสไฟฟ้ารั่วไหม อ่าถ้าดูเด็กปลอดภัยดีคือเหมือนกับว่าเขาอพยพเด็กออกจากโรงเรียนแล้วมาอยู่ที่ศูนย์อพยพแล้วแต่ตอนนี้ศูนย์อพยพเขาบอกไม่มั่นใจว่าจะปลอดภัยเรื่องเรื่องกระแสไฟฟ้าไหมเพราะว่าทุกที่ที่เราผ่านมาเนี่ยกระแสไฟฟ้ายังไม่ยังไม่ตัดเลยแต่ตรงเนี้ยคือเร่งด่วนมาว่าเราจอดรถเลยบอกว่าต้องการเอาเด็กออกมาจากโรงเรียนทั้งหมดสามสิบคนเราก็เลยเอาตรงนี้ก่อนนะครับเพราะเขาต้องการออกมาแต่อีกจุดนึงที่เราจะไปเมื่อกี้เราต้องต้องการที่จะไปตรงนู้นน่ะบอกว่าให้ไปดูเฉยๆว่าอ่าทุกคนปลอดภัยดีไหม นะครับอ่าตรงนี้เราตรงนี้สำคัญกว่านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปอพยพเด็กออกมา
อาจารย์ไง
อาจารย์อยู่ไหนอ่ะ
ได้เลยงั้นรบงั้นพี่รบกวนฝากอันนั้นก่อนนะ คนไข้แล้วเดี๋ยว
ให้กับพี่น้องผู้ประสบภัย
แปดสิบ
นะครับ
มีรถมอเตอร์ไซค์จอดรับ น้องประชาชนซ้ายขวามือซ้ายมือ มีคนมีคนเด็ก
กี่คนกี่คน
ลากไป ไม่โอ้เพียบเลย
ทั้งหมดกี่คน
แต่ข้างในจะไม่มีอ่ะ กี่คนคะ
โอ้โหใจเย็น
ลึกก็ไม่เหรอ
เอาใช้ไก่ นะครับไก่ก็หิวอย่าว่าแต่คนนะครับกินกัน ยศยศหยุดก่อนยศ
คนเนี่ยพี่น้อง อันนี้เพิ่งขีบเหรอ อันนี้ยาง ยางอันนี้กี่ขวบนะ อ๋อเขาขวบต้อง โรงเรียนโดยตรงเลย ไปโรงเรียนเลยครับ ครับ
นี่มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะ อพยพคนออกนะครับอพยพเด็กออก
ตามตามคันนู้นไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามีครูจะลงตรงนี้ อ่าอ่าที่ที่ขวาตรงนี้เป็นกำแพงใช่ไหม
ประมาณ
แปดสิบแปดสิบ ยกแปดสิบ ยกได้ได้ลงนี้เลย อ่าลงนี้
รอที่จะ ประเมินนะฮะว่าจะมี
ชาวบ้าน เยี่ยมมากเลยพี่ อ่ะเข้านี่อ่ะ เอาตะกร้าไหมมา
โอ้เดี๋ยว